ThodRahat ความสำเร็จวันนี้ คุณขวัญพยุงผลผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise จะมาให้แนวคิดในการทำธุรกิจกิฟฟารีนว่า จากเงิน 180 บาท ที่ลงทุนซื้อใบสมัครในครั้งแรก ท่านคิดและทำอย่างไร จึงสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ จาก 180 บาท จะเพิ่มมูลค่าเป็น 180 ล้านบาทได้อย่างไร โอกาสรอเราอยู่ตรงไหน และเราจะก้าวไปไขว่คว้ามันได้อย่างไร ไปฟังจากไดมอนด์คนเก่งของเราได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดมีพรสวรรค์ 90% แต่ฝึกหัดเพียง 10% จะเก่งไหม ไม่เก่ง ถ้ามีพรสวรรค์แค่ 10% แต่ฝึกถึง 90% ถ้าว่าเก่งไหมครับ ก่อนที่จะไปคุยกับคนอื่น คุยกับคนในบ้าน และคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนว่าจะเอาจริงไหมกับกิฟฟารีน เราเห็นแล้วเรามีโอกาสแล้วนะครับ แต่ก่อนผมคุยไม่เป็น ผมก็จะสลิปไปอวดมั่งงั้นมั่งเขาจะหนีหมดเขากลัวเรารวย ตอนนี้ผมไปคุยกับคน ต้องคุยกับเขาว่าถ้าเขาทำกิฟฟารีนเขาจะได้อะไรบ้าง ถ้าเขาไม่ทำเขาจะเสียอะไรบ้างอยู่2ข้อ